สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ๊ตเสรีคันทรีนะคะ วันนี้แอ๊ตเสรีก็จะพามาทำพริกพุ่มเตี้ยค่ะ ถ้าเราอยากได้พริกพุ่มเตี้ยเพื่อไว้เป็นไม้ประดับหรือใส่กระถางสวยๆนะคะ อย่างต้นนี้แอ๊ตเสรีก็ได้ทำตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ แอ๊ตเสรีก็ได้ตัดแต่งพุ่ม และต้นนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะคะ นับอายุจากที่เพาะกล้าจนถึงออกเมล็ดก็ประมาณ เจ็ดสิบวันนะคะ เจ็ดสิบวัน ต้นอื่นอาจจะนานกว่านี้นะคะ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าพุ่มนี้เสรีได้ทดลองทำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบวันออกดอกออกผลแล้วนะคะ วิธีการทำพริกพุ่มเตี้ยนะคะ หลังจากที่เราย้ายก้าลงในถุงปลูก หรือแก้วนะคะ ของแอ๊ตเสรีก็จะมีทั้งเป็นถุงนะคะ ย้ายก้าลงมาใส่ถุง อันนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟเก่านะคะ อายุจากย้ายก้าลง ต้นประมาณนี้ก็อายุหนึ่งเดือนนะคะ นับใบจริง แอดใช้วิธีนับใบจริงนะคะ นับใบจริงยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็คือนับจาก อันนี้ อันนี้ไม่นับนะคะ อันนี้เป็นใบครั้งแรกที่เขาขึ้นมา แอดก็นับขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะเป็นคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม หลังจากนั้นแอดเสรีก็จะตัดยอดเลยนะคะ พอตัดยอดเสร็จ เราก็จะได้กิ่งเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กิ่งนะคะ ถ้าแข็งแรง ถ้าต้นไหนมีความแข็งแรงสมบูรณ์ เราก็จะ เขาก็จะออกกิ่งตามตา เราก็จะได้ทั้งหมดทุกตาเลยนะคะ อย่างบางต้น ที่ไม่แข็งแรง อาจจะได้เป็นสามอย่างนี้นะคะ อาจจะได้เป็นสาม หนึ่ง สอง สาม อย่างพุ่มนี้ก็ได้เป็นสามเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ครบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างวันนี้จะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ เราก็นับขึ้นมา คู่ที่หนึ่งนะคะ อันนี้นับเป็นใบคู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่สอง คู่ที่สามนะคะ เดี๋ยวแอดเสรีก็จะตัดยอดเลยประมาณนี้นะคะ ตัดเลยค่ะ ตัด เราก็จะได้กิ่งที่หนึ่ง กิ่งที่สอง กิ่งที่สาม กิ่งที่สี่นะคะ หรือว่าบางต้นก็จะออกมาแค่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะเป็นพุ่ม ถ้าเราอยากได้พุ่มกว้างกว่านี้ เราก็ตัดอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าแอดเสรีก็เอาพุ่มแค่นี้พอแล้วค่ะ ถ้าพุ่มกว้างกว่านี้เดี๋ยวมันจะใหญ่ไป มานี้นะคะ อย่าง อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ อย่างต้นนี้นะคะ ก็หลังจากเราตัดแบบนี้ได้ห้าวัน ก็จะแตกกิ่งเพิ่ม ส่วนต้นไหนเรายัง เราลองนับดูแล้วเขายังไม่ถึงนะคะ แล้วก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ทยอยตัดเรื่อยๆนะคะ อย่างพุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม อย่างอันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเราก็ตัดเลย ชุบ เรียบร้อย ค่ะ แล้วก็ทยอยตัด อย่างต้นนี้เขายังไม่ถึง เราก็เก็บไว้ก่อนค่ะ นี้ก็นับขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แอดเสรีก็จะตัดเลยนะคะ นับอย่างนี้นะคะ หนึ่ง เริ่มนับ หนึ่ง สอง คู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม หรือว่าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดเสรีจะเก็บไว้แค่นี้จะได้เตี้ยๆ ก็ตัดเลยค่ะ ชุบ เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็จะได้พริกพุ่มเตี้ยแบบต้นนี้นะคะ นี่ก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดเสรีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ